ปรบมือดังต้อนรับน้องรุจกับน้องดิวเดอะซาร่า นี่ไงมาแล้วสวัสดีครับ
โอ้ และเรา
โอ้ สำรวจมา
สีเดียวกัน
เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยทำกันบ้านอ่ะ
เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยหวัดดีครับชิด
อ๋อดิว
หวัดดีครับชิด
เดี๋ยวขอแป๊บนึงนะ
ชุดสังฆทานชุดสังฆทานพี่อยู่ไหนพี่อยากได้บุญ
อ๋อไปบวชมาเหรอไปบวชมาเหรอลูกเหรอ
เพิ่งฝึกม
ครับ
อนุโมทนานะ
า
ครับผมผม
โถ นี่คิ้วน้องโอ้ยคิ้วนุ่มมากเลยสงสัยใช้ดาวนี่ทา
เดี๋ยวนะ พี่อยากรู้พี่อยาก
ไม่ใช่ไม่ใช่ครับ
ไม่ใช่เหรอลูก
เดี๋ยว
ทานครับทาน
เข้าใจผิดหรือเปล่า ไม่ใช่กระถางธูปไม่ต้องปัก
เล่นอะไรกันวะ
อ๋อดิวบวชมาจริงเหรอคะ
ก็
ใช่ครับใช่
บวช
ใช่
ใช่ใช่
ไอ้อยู่ตรงกลาง
บวชทำไมบวชแล้วจะเบียดเหรอลูกเหรอ
ครับ
เออ
เออ
อยากอยู่เหมือนกันพี่
โอ้โห
น้องเขาบวชแก้ชงน้องเขาบวชแก้
แต่ว่าขอหาก่อน
ไม่เป็นไรถ้าเกิด
ชง
อืม
ดิวบวชแล้วอยากจะเบียดนะคะแถวนวนครหาไม่ยาก
ครับ
ทำไมคะ
10 ล้อข้างหน้าบานเลยค่ะ
อ๋อเหรอครับ
ขับไปหาเบียดเอาได้เลย
อ่า
เปียกถูสีข้างอะไรทีเดียว
อาจจะไม่มีชีวิตรอดกลับมาแล้ว
ไม่แบบเขาเปลี่ยนเขาคงลื่นกันหัวผมลื่นมากตอนนี้
เหรอ
นะฮะ
ขอเปิดดูได้ไหมจ๊ะ
อันแน่แน่แน่
ครับ
โชว์ skinhead หน่อย
โอ้
ใส่เข้าไปเหอะใส่เข้าไป
สำรวม
แม่
พี่ท็อปเป็นคนดูไม่ได้เลยอะ
ดิวมาอยู่กลางดีกว่าดิวคงหน้ามองกว่าดิวมาอยู่กลางดีกว่านะลูกมา
ใครกลั่นแกล้งใครกลั่นแกล้ง
นี่ถ้าไปอยู่ตรงสนามฟุตบอลนะครับอาจจะเข้าใจผิดได้นะฮะ
ทำไมอ่ะ
เอามาเตะเล่น
อ๋อ
อ๋อ
แรงกันนี้
เล่นล้อเล่น
โห
ดีนะมีพี่ชงอยู่
ครับ
โห
พูด
อ่ะถ
ดิว
โอ้พ่อหัวแบน
ามสองหนุ่มจ๋า
นี่ พี่รุจเขาพูดเหมือนเขาเตะถึงหรือเปล่าเตะถึงเปล่า
ครับ
เออแต่ถึงไหม
อย่าท้านะอย่าท้า
ไม่ดีกว่า
หนูกลัวจะเลยมาถึงหัวหนูยังไงไม่รู้
ครับ
อ่ะสองหนุ่มทักทายแฟนคลับกันหน่อยดีกว่า อ่ะปรึกษากันไม่ได้สองคน
อ่ะเดี๋ยวเอาใหม่หนึ่ง
สวัสดีครับ
อ่ะพร้อมกันพร้อมกัน
หนึ่งสองสามสวัสดีครับ
โอ้ โค้งได้องศา
วันนี้เราต้องเรียบร้อยหน่อย พี่ท็อปครับพี่ท็อปครับ
ดมด้วยอ่ะ
พี่ท็อปครับ
มีดมด้วยอ่ะ
เออ
พี่คิดว่า
เออ
มีดมด้วย
วันนี้เจอวันสุดท้ายแล้ว
ทำไมอ่ะรุจีซอกคอคือให้พี่ท็อปก็ดมซอกคอเลยเหรอ
เออ
สิวขึ้นพอดี
อ๋อ
เมื่อวานนี้เห็นคุณพี่
ปวดมาก
กำลังเป่ง
รุจก็มาเมื่อวานแล้วทักเหมือนเดิมก็ยังกรี๊ดเหมือนเดิมแล้ว
เอาก็รัก
นั่น
ก็เลยอยากรู้ว่าเอ๊ะเขามีอะไรดีลองหยิกดู
กัน
เอาไป
ซิ
อืม
ก็เลยบีบสิว
ฝั่งนี้แทนได้ไหมฮะ
ฮะ
เลย
เอาไปฝั่งนี้แทนแล้วกันนะฝั่งนี้สิวขึ้นพอดี
ฝั่งนู้นใช่ไหมฝั่งนี้แต่เมื่อกี้
กำลังเต่ง
เออ
หยิกไปไม่โดนสิวนี่เนาะ
กำลังเป่งเลย
กำลังเต่ง
หรือว่าโดนปุ๊บแล้วสิวขึ้นเลยพี่สกปรกอย่างนั้นเลยเหรอลูก
อืมอืมอืม
ยัง
เดี๋ยวหยุดคุณขอให้ follow จับมาที่ป้าจันค่ะ
ครับ
นี
ส่งไฟ่มาโลดส่งไฟมาโลด
ป้าจันยืนไหวไหมโชว์
อันนี้
เปล่าป้าจันเขาจะให้พี่ท็อป
ไขข้อให้ ป้าจันนะฮะป้าจันฮะ
เออ
ให้หนูหรือให้รุจ
ไอท็อป
เน่โอ้โห
โอ้ โห
น้ำตาไหลพราก
ไม่
หนูไม่เคยมีแฟนคลับเลยค่ะป้า ขอบคุณนะคะ
ออกแนวเป็นดราม่านิดหน่อย
ดราม่านิดหนึ่งดราม่านิดหนึ่ง
โอ้ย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  ไม่ทันครับ
ครับ
โค่นลงไปหาโทษ
ไม่ทันจะหันมาช่วยครับพี่ ผมขออภัยด้วย
ลงไปสักพักดินเลยช่วยกูหน่อย
เอาเดี๋ยวตะกี้นี้ถือว่าไม่เห็นคัด
เออ
5 4 3 2 1ครับ ไม่ต้องเริ่มใหม่ครับ
อ่า
ไม่ต้องเริ่มใหม่
ยืนได้แล้วดีใจคุณป้า ไม่เคยได้ดอกกุหลาบจากใครเหี่ยวเท่านี้เลย
ดอก
ปลื้มมาก
ผมว่าคราวหน้าจะเป็นดอกบัวแล้วนะทีเดียว
โอ้ยสวยจริงๆขอบพระคุณนะคะป้าจาน
ป้าต้องให้คนนี้อย่างบัวน่ะอ่ะช่วงนี้สองหนุ่มมากันแล้วเดี๋ยว
ครับ
ครับ
เราให้พี่ท็อปเนี่ยแนะนำดีกว่าเพราะเมื่อกี้เราขึ้นมาไม่ทันตอนเราไปซักผ้ากันใช่ไหม
ครับ
จ้ะ
อุ้ยขอโทษ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไรเราไม่ถือ
ตรงกลางเลยครับพี่ท็อปครับตรงกลางเลยครับ
หนูอยู่เนี่ยหนูอยู่ดีกว่า
ไม่ผมว่า
ไม่เอา
ไม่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 
ใจคนเยอะเอาสักทีสักทีสักทีเถอะ
ไม่ไม่ไม่
อย่าพี่ตกใจอ่ะวันนี้เดี๋ยวเราจะให้พี่ท็อปแนะนำสองหนุ่มถึงเทคนิคการปรับผ้านุ่ม
ครับ ว้าว
พี่ท็อปเขาบอกสองหนุ่ม
Yeah.
เคยรุดเคยซักผ้าเองไหมครับ
หน่อย
เคยครับ
มีการเหรอ
ซักเดี๋ยวฟังกันดีๆ
โกหกต่อหน้าทิพย์บาปปะเนี่ย
มีมิบ่อยมากเลยนะ
ผ้าชิ้นไหนที่รุดซักเองครับ
อ้าวหลายชิ้นมากเลยฮะ
อยากรู้ถึงในบ้านเลยไง
อยากทราบไหมคะว่ารุดซักอะไรของเขา ซุด ซักอะไรคะรุดพี่อยากรู้ด้วยเหมือนกัน
ยังไงล่ะ เครียดเลยตอบไม่ถูกเลย ก็บอกเขาไปสิ
บางทีชิ้นที่พวกคุณคิดก็ไม่ได้ซักเองหรอก
แล้วดิวล่ะดิวซักอะไรเอง
ซักเลยซักอะไร
เดี๋ยวกันเดี๋ยว
ดิวซักอะไรเองครับผ้า
ครับ
ซักหัว
เดี๋ยวคิดได้ดีนะคิดได้ดีแล้วตอบ
ซักหัว ซักจีวร
เออ
ถูกต้อง
รอด เกือบ
ตอนเข้าวัดเนี่ย
เดี๋ยวก่อน
แล้ว
จีวรที่ไหนใส่น้ำยาปรับผ้านุ่มด้วยหรอไม่
มันทำให้ผมได้ซักจีวรเอง
เขาไม่ให้
ใส่
ไม่ได้ใส่ไม่
ใส่
เขาห้ามมีของหอม
ได้ใส่
เขาไม่ให้ใส่ไงครับ
ใช่ครับ
ซักอย่างเดียวซักอย่างเดียว
วันนั้นถึงบอกที่ซักเองที่ซักเอง
เอามาเรื่องของเราดีกว่ารุด
ยังไม่จบไง
ครับ
รุดซักอะไรคะ
ยังอยากรู้อยู่ยังอยากรู้อยู่
ซักได้ทุกอย่างครับถ้าหากว่าคุณแม่ไม่อยู่
อ๋อเป็นคนน่ารักเนอะ
แต่พอเอิญคุณแม่อยู่ทุกวันไงอยู่ตลอด
ค่ะ ก็เลยเป็น
ก็เลยยังไม่ได้ซักเลยไง
แม่ซัก
ไม่บางทีเรากลับบ้านดึกไงเราไม่มีเวลา
ข้ออ้างอ่ะ
ไม่งั้นมันจะกลายเป็นการกองผ้าเอาไว้แบบเป็นก้อนๆใหญ่ๆ
สะสมแต้มเหรอสะสมแต้มงี้
ถูกต้อง ใช่ใช่
ที่ไม่คิดนะว่าซักอะไรนี่กำลังนอนนั่งคิดยืนคิดอยู่
แล้วนี่ซักเลยยัง จีวรไง
ซักอะไรดีวะ
จีวร
ซักอะไรดีวะซักอะไรอะเธอซักอะไรเธอ
ได้แต่ซักไซส์
กล้าเนาะ ตั้งแต่ศึกมาก็ปรึกษามุกกันนิดนึงน้องเอ้ยทำอะไรเนี่ย
ป้ากลับแล้ว
อ่ะพี่แนะนำให้นะจริงๆ
ค่ะ
ครับ
ซักผ้าเราใช้ผงซักฟอกอย่างเดียวไม่พอนะบางคน
ครับ
ครับ
บอกว่าอุ้ยตายใช้ผงซักฟอกเคยไหมฮะซักเสร็จแล้วก็เอาไปล้างน้ำอ่ะ
ล้างน้ำ
ฟองออกยาก บิดออกมาเสร็จตากพอแบบว่าโดนลมโดนแดดเสร็จเอามาใช้ผ้ากระด้างด้วย
อ่าอ่าใช่
กระด้างมาก
โอ้
โอ้โห
แต่
และดูหยาบคาย
เป็นบ่อย
ปัจจุบันนี้คุณมีดาวนี่สูตรน้ำเดียว
นี่ดูท่าเดินดูท่าเดินก่อน
ซึ่งนอกจากจะขจัดปัญหาเกี่ยวกับเรื่อง
โอ้โห ระวังล้มอีกนะฮะ
อะไรนะคะ
ดูท่าเดินก่อน
ระวังล้มอีกนะครับ
เกี่ยวกับเรื่องฟองฟอดต่างๆเมื่อเวลาที่คุณซักเสร็จ
เดินมาข้างนี้แล้วกลับข้างเดิมกลับข้างเดิม
โอ๊ยเหนื่อยเหลือเกิน
เอา
นี่ถามจริงๆศีรษะนี่มันแฉะจากเจลหรือว่าเหงื่อ
เปียกเปียกเหงื่อ
มันไม่ใช่ครับ
โทษนะคะเทสโก้ Lotus ขอแอร์ทางโซนนี้บ้างเถอะค่ะ
ทุกวัน โดนทุกวันเปลี่ยนทุกวัน
ตับจะแลบอยู่แล้ว
จริงๆไม่ใช่จริงๆมันมาจากว่า
จริงๆมันน้ำลายรุดนี่แหละพี่ว่า
มันเป็นเหม่ง
อ๋อ อ้าว
คือปกติทำหน้าม้าไง
เปียกขนาดนี้
อะไรนะ
ปกติทำหน้าม้าพี่แคทอะ
อ๋อแล้ววันนี้ล่ะ
วันนี้เปิดไม่ได้เปิดม้าแต่เปิดเหม่ง
หน้านกยูงแทน
เออเออเออ
สวยปะ
เออสวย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 
พอเถอะมันสนใจอะไร
โอเคโอเค
ไปส่องเป่ง
กัน
เออ
กันใหญ่เลยทีนี้พอเรามีดาวนี่สูตรน้ำเดียวใช่ไหมคะ
ของเปียก
ครับ
ฟองฟอดก็จบลงผ้าเนี่ยน้องเราเอามาใส่นะถึงถามไปว่าซักอะไร
ค่ะ อ่า
จริงเหรอฮะ
เคยซักกางเกงก็เอากางเกงมาใส่ดูนะคะถ้าเป็นแบบดาวนี่สูตรน้ำเดียวมันจะนุ่มใส่สบาย
อ่า อ่าฮะ
ที่หยิบมันลักษณะไม่ใช่กางเกงนะ
ไม่อย่าว่าไม่ใช่เป็นกางเกงเหมือนกัน
เออหยิบอย่างนี้ไง
อาจจะเป็น
จีสติงใช่ไหมจีสติง
อ่า
เข้าวินสุดลุก
ซักจีสติงเอาบางทีเขาต้องไปโชว์ไงกางเกงหนังมันรัด
เออเข้าวินเข้าวิน
โอ้เหนื่อยจัง
ดีนะใช้จีสติง
มีป่ะ
ทำไมอ่ะ
โอ้ผมจะผ้าขาวบาง
ก็แต่
ประหยัดไปไหมอ่ะ
ผมจำได้นะว่าดิวเนี่ยไม่ได้ใส่นะเพราะงั้นไม่ต้องซัก
ทำไมอ่ะอ๋อช่วงบวชอะเหรอ
ดิว
ใช่ไง
ใช่ไหมใช่ไหม
ไม่ได้ใส่ไม่ต้องซักก็ได้
ไม่ใส่มันเป็นกฎ
มันก็เย็นดีนะ
ก็โทรไปเทงมาอย่างนี้เนาะ
เดี๋ยวก่อน
เออ
เออ
ใส่กางเกงขาเล็กขนาดเนี้ยมันมีช่องระบายอากาศไหมน้อง
ครับ วันนี้รอดไปเพราะว่าวันนี้เราไม่ได้ใส่เดฟมารอดไป
หายใจสะดวกไหมหายใจ
เออ
หายใจสะดวกไหมสะดวก
สะดวก
ก็ปลอดโปร่งอยู่
สะดวกครับว่านี่ ยังหายใจได้
อ๋
อ๋อ
อยู่
อ่
พอได้อยู่พอได้
หายใจได้อยู่หายใจได้
า
อยู่ก็แนะเคล็ดลับกันไปเรียบร้อย
อ ครับ
อ่าฮะ
แล้วอยากให้เขาสองคนนะคะถ้าเกิดไม่ซักเองก็ไปบอกคนรู้ใจที่บ้านใครที่ดูแล
ค่ะ ค่ะ
โอ
เสื้อผ้า
ค่ะ
ต้องมีนี่เลยค่ะดาวนี่สูตรน้ำเดียวขจัดฟองได้ด้วยการล้าง
้
อยู่ตรงนี้ลูกตรงนี้
น้ำออกเพียงหนึ่งครั้ง
ตรงไหน
ตรงนี้ลูก
อ๋อ
นี่
ครับ
อ๋อ
มองซะไกลเลยตรงนี้
นี่
เออ
ขวดใหญ่
เห็นพี่ไหมเห็นนี่พี่
เออ
คือพอซักเสร็จปั๊บเนี่ยจะมีดอกไม้ออกมาอย่างนี้ด้วยใช่ไหมฮะ
หอมไงหอมหอมนี่
หอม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 
นี่ไงเห็นไหมอย่างนี้
ดอกไม้ซื้อเองเถอะ
พี่ท็อปอยู่นี่นะ
สดชื่นฝากไว้ด้วย
อ่า ถึงกระบังจะไม่สูงเท่าวันนี้แต่ว่าเนี่ยก็ตัวจริง
สุดยอดมาก แต่ ผมสงสัยนิดนึงว่าทำไม
เออ
อ่า
ในเมื่อมีพี่ท็อปเป็นพรีเซนเตอร์แล้ว
ค่ะ ค่ะ
ทำไมถึงไม่เป็นรูปพี่ท็อปครับตรงนี้
วันนั้นพี่ท็อปไม่ได้กระบังสูงเท่านี้ไง
เออ อ๋อ
ไม่เขาถ่ายไม่ทัน
อ๋อ
วันนั้นถ่ายไม่ทันจริงๆพี่ติดธุระ
เออเออเออ
ก็เลยให้เอารูปคนอื่นขึ้นไงเราก็แบบคิวมันแน่นน่ะ
อ๋อ หรือว่าลักษณะคล้ายๆอยู่แล้ว
ฮะ
เออ
ลักษณะคล้ายๆอยู่แล้วเป็นรูตรง
อ๋อ
รักกันตรงนี้แหละ
กลมๆ
นี่มันอะไรวะเนี่ย
รักกันตรงนี้แหละ
คือรูปไม่จำเป็นต้องเหมือนพี่แต่ทรงผมเหมือนพี่ใช่ไหมดิวโอเคได้
แล้วว่า
ผมไม่ได้แปลอย่างนั้น
โอเคพอผ่าน
รักกันเนี่ยบอกสิว่าบอกว่าสีเสื้อเหมือนกันเออแก้ตัวสิลูกเอ้ย
สีเหมือนกันเออสีเหมือนกัน
เออ ใช่
น้องดูนะส้นสูงเข็มใหญ่มาก
ไม่ ผมจะบอก
กำลังจะบอก
เจาะทีอันตรายเลยลูก
บอกสารภาพผมชอบพี่ท็อปตั้งแต่สามคนอลเวงแล้วอ่า
โอ้โห ขอลายเซ็นไหมลูกไหม
ตอนดูนั้นกินนมมาเปล่าลูก
อะไรกัน
เฮ้ย
ตอน
นอนอยู่กดนมดู
เรื่องอะไรนะ
สามคนอลเวง
เรื่องอะไรอ่ะ
เออ
นี่ไง
เกิดไม่ทันด้วยอ่ะ
อ๋อ
ดีที่ยังไม่ตอบอะไร
อ๋อนึกออกแล้วคุณแม่เคยเล่าให้ฟัง
อืม
เอาล่ะนะคะวันนี้ก็
โถ โถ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 
สนุกสนานเฮฮาให้พี่ท็อปยืนสักเดี๋ยวพี่ท็อปเหนื่อยนะคะวันนี้ต้องให้พี่ท็อป
หลบก่อน
ฝากให้กับ
ครับ
พี่ไม่เหนื่อย
คุณแม่บ้าน
ครับ
เอาเหนื่อยก็ได้อยู่แล้วเดี๋ยวแย่งอากาศหายใจเนอะ
พี่จะอยู่
ครับครับ
นะคะ
ให้พวกเราได้เสพเขาเรียกว่าอะไรนะคะมินิคอนเสิร์ตของ
ค่ะ
อืม
ทั้งน้องรุจน้องดิวสนุกสนาน
ค่ะ
ครับ
แน่นอนนะคะ
ครับครับ
ค่ะเราก็จะไม่อยู่แย่งอากาศท่านทุกคนหายใจแล้ว
ค่ะ
บอกแต่ว่ารักป้าจันคิดถึงป้าจันและจะไม่ลืมป้าจันค่ะ ขอบคุณนะคะทุกท่านนะคะไม่ว่าจะเป็นแฟนคลับน้องรุจน้องดิวแล้วก็
ครับ ครับ
ค่ะ
พี่ๆน้องๆนะคะที่วันนี้มาเดินที่เทสโก้ Lotus นวนครแล้วก็มา
ครับ
ค่ะ
ในงานดาวนี่สูตรน้ำเดียวของเรานะคะขอให้มี
ครับ ครับ
ค่ะ
ความสุขมากๆค่ะวันนี้พักผ่อนให้เต็มที่วันแรงงานนะ
ว้าวเยี่ยม เอา
ค่ะ
คะแล้วก็ต้อง
ครับ
ฝากเอาไว้ด้วยสำหรับดาวนี่สูตรน้ำเดียววันนี้ขอบคุณมากสวัสดีค่ะ
ขอเสียงปรบมือให้คุณพี่ท็อป
เย้ขอบคุณมากครับ
ขอบคุณนะคะสวัสดีค่ะ
ดารณีนุชด้วยค่ะขอบคุณค่ะ
ครับ
สัปดาห์นี้ค่ะขอบคุณนะคะสาวสวยอารมณ์ดีของเรา
เยี่ย
ลงแล้ว
อ่า
นะคะเดี๋ยวพี่ก็จะลงเหมือนกันเพราะหน้ามาพี่เปียกมาก เป่าใดก่อนด้วยแฉะ เป็นไงบ้างสองหนุ่มเดินทางกันมาสำหรับเทสโก้
ครับ
Lotus นวนคร
เยี่ยมครับ
ระยะทางไม่เป็นอุปสรรค
เยี่ยมอีกแล้วเยี่ยมทุกวันเลยอ่ะป่วยตลอดเลยเราอ่ะ
โอเค
เดี๋ยวก่อนนะ
เยี่ยมทุกวันเลย
ครับ ไม่เข้าใจ
นี่เมื่อกี้มุกใช่ไหม
เปล่าพูดอย่างนั้นแหละลอย
อ๋อ อ๋อ
คือเราเข้าใจว่า
ๆลอย
อ่า
พอพิธีกรอายุมากขึ้นเรื่อยๆนี่นะฮะมุกก็จะค่อยๆเปลี่ยนไปเรื่อย
ๆพอละพี่พอละ พอละพอละพี่พอละ
ไม่ยอมนี่อย่าไปแย่งชีวิตเขา
ๆเอามา
มันคือทั้งชีวิต
ไม่ได้
ไม่ได้เลยยอมกันไม่ได้เลย
เราก็นึกว่าบวชลงมาแล้วจะนิ่งขึ้นเงียบขึ้นนะ
เอา
เขาเรียกว่ารู้ชีวิต
ไหนได้ฮะกลับเจ็บกว่าเดิมอีก
เขาเรียกรู้ชีวิต
รู้มากขึ้นรู้มากขึ้นเออ
นะครับ
นะคะพระทิดดิวเป็นไงบ้างตอนช่วงที่ไปบวชมา
อ่า
อะไรนะครับ
ครับ
ตอนช่วงไปบวชมาเป็นไงบ้าง
ตอนช่วงที่ไปบวชมาเป็นพระครับ
ขอบคุณมาก ตอบให้พี่เคลียร์มากเลยน้องเอ้ย
เอางี้ดีกว่า
ไม่หมายถึงว่าเป็นยังไง
ได้อะไรจากการบวชมาบ้าง
ได้อะไรบ้าง
จริงๆแล้วการบวชนี่ให้อะไรเยอะมากจริงๆ
เช่น
ครับ
ให้มุมมองในการมองชีวิตอย่าง
ได้สังฆทานฟรีมาเยอะเลยทีเดียวสิ
ได้กินพิซซ่าเยอะด้วย
อย่า
นะ
จริงๆจริงๆจริงๆเนี่ยคือเรา
ครับ
ค่ะ
ได้มุมมองในการมองชีวิต
ครับ
ใหม่ๆแปลกๆไม่ใช่เรื่องแปลกๆสิ
อ่าฮะ
คือได้เรียนรู้หลักธรรมคำสอนของพระพุทธเจ้าแล้วก็ได้นำมันมาใช้ว่าชีวิตเราเนี่ยอย่าง
อ่าฮะ
ครับ
น้อยเนี่ยมันมีเกิดมีแก่มีเจ็บมีตายแล้วก็ทุกอย่างเนี่ยมันก็เป็นสิ่งที่ไม่เที่ยงไม่จีรัง
อ๋อ อ๋อ อ๋อ
สาธุ
มีเกิดใช่ไหม
อ่า
มีแก่นะ
ฮะ เออ
มีเจ็บเนี่ยไง
โดนก่อนเลยไหม
โอเคโอเค
เออ
ข้ามตรงนี้ไปเลย
ครับครับ
เดี๋ยวจะมีเจ็บอยู่ตรงนี้แหละ
ได้ไหม
เอางี้ดีกว่าเอางี้ดีกว่า
พูดเยอะแล้วเดี๋ยวเราส่งให้น้องดิวร้องเพลงก่อนคน
ครับ
อ้าวเดี๋ยว
แรกเลยนะคะ
ยังไม่จบเลย
น้องดิวมา
โอ้เสียแล้วไม่จบเลย
ลงกับพี่มาดิ
เดี๋ยว
ผิดทางอีก
อ่ะ
ลืมไปขอให้โชคดี
อืม